ดียามแดงจ้า วันนี้มาตามหาน้องซูซิกันจ้า มารอลุ้นว่าเพิ่นสิออกมาหาอยู่บ่ มารอถาเพิ่นอยู่นี่ ซูซิ เมียวเมียว อะไร เอาก็ขี่ติ บรรยากาศยามแดงจ้า
ออกมาเลยเนี่ย
ฮะ
ออกมาเลย
เอาออกมาติ ชูชิ มาแล้วมาแล้ว เมียวเมียว มาแล้วมาแล้วนะ เห็นบ่กระดังออกมาออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ชูชิ เมียว เมียวเมียว มานี่เร็วมานี่เร็ว เมียว หัวน้องพอด น้องพอดทำอะไร
เล่นรถ
เล่นรถอะไร
เล่นรถไปโค
เล่นรถแมคโคร
อ่ะ ดีใจดีใจ
อืม
ดีโตดีโต
เล่นรถแมคโครด้วย
แต่แต่นี่อยู่แม่
อืม
แม่นี่
เมียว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  มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว กินข้าวยัง น้องซิวซิเอา น้องจูจ
เล่นนู่นีนี้แม่ อยากเล่นนู่นนี้
เออเด่นเด่น น้องชูชิดูหน้าก่อน ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยวันนี้กินข้าวยัง
วันนี้กินข้าวยัง
จูจิเอ้ย กินข้าวยัง